โอเค งั้นพี่เบนขอตอบแบบเรียลิตี้นะแบบโลกความเป็นจริงเลย จริงๆ ถ้าเรามีรุ่นพี่คุณป้าคุณน้าคุณอานะครับที่อายุ 50 เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะแนะนำเขานะถ้าเรามีเป็น expert ทางด้านเรื่องการหางานสมัครงาน หรือว่า expert ทางด้านอาชีพนะครับคือเฮ้ยตอนอายุ 50 เนี่ยหลายคนก็คิดเรื่องเกษียณแล้วนะหลายคนก็คิดที่อยากจะให้ความสุขกับตัวเองแล้วดังนั้นถามเขากลับไปดีกว่าว่าอายุ 50 แล้วเนี่ยมีเงินเก็บเท่าไหร่แล้วมีแผนวางเกษียณยังไง หรือยังจะต้องทำงานอีกเท่าไหร่ที่เขา plan ไว้ จะทำงานถึงอายุ 55 หรือทำงานถึงอายุ 60 ในเมื่อถ้าเขาหา goal ตรงนี้ได้กันแล้วครับ ทางเราอะครับทางพี่เบนนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องการหางานสมัครงานเนี่ยก็จะสามารถแนะนำได้แหละว่าแล้วจะ step ต่อไปในการสมัครงานสัมภาษณ์งานอย่างไรดีดังนั้นถ้าเรามีน้ามีป้ามีอานะครับรุ่นพี่อายุที่ 50 แล้วมีแผนที่จะทำงานถึงอายุ 55 หรืออายุ 60 นะครับสิ่งที่ทำได้ครับบอกเลยว่าอาจจะเป็นการสมัครงานครั้งสุดท้ายแล้วก็ได้ เพราะว่าบริษัทหลายๆบริษัทนะครับเขาก็จะพิจารณา candidate ที่อายุ 40 ก่อนนะก่อนอายุ 50 ดังนั้นคนที่เป็น candidate อายุ 50 เนี่ยต้องรู้ตัวเลยนะครับว่าสมัครงานครั้งนี้จะต้องทำการบ้านเยอะมากๆ ไม่ว่าจะประสบการณ์ทำงานที่ผ่านมา มี achievement อะไรบ้าง ประสบการณ์งาน industry ต่างๆ ที่เราเคยมีมานะครับ มากไปกว่านั้นเนี่ยคือเรื่อง hard skill soft skill ต่างๆ ที่เรามีมากกว่าคนที่อายุน้อยกว่าเราอย่างไรนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราเข้าใจยุคสมัยใหม่ไหม เพราะว่าเขาก็กังวลนะบริษัทกังวลด้วยสภาวะร่างกายด้วยอายุที่เรามากขึ้นนะครับ จะกระฉับกระเฉงทำงานเหมือนวัยรุ่นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องตอบโจทย์อีกรอบหนึ่งเหมือนกันดังนั้นสุดท้ายนะครับคำตอบคือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะคนอายุ 50 นะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำการบ้านนะว่าจริงๆเนี่ยเรายังอยากทำงานประจำอยู่หรือเปล่าถ้าเราอยากทำงานประจำเนี่ยเราก็มาคุยกับพี่เบนมาหาความรู้เพิ่มเติม ในการสมัครงานสัมภาษณ์งานแล้วก็ทำการบ้านเยอะๆเพื่อให้บริษัทมั่นใจมากว่าทำงานได้ถึงอายุ 55 ทำงานได้ถึงอายุ 60 แล้วก็มาคุยกัน แต่ถ้าเรามาพิจารณาตัวเองรอบนึงนะครับว่าเฮ้ย เราอาจสามารถทำธุรกิจส่วนตัวหรือทำอาชีพอื่นที่ไม่ใช่งานประจำก็ได้ อันนี้พี่เบนก็สนับสนุนนะครับ อยากให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขมากกว่านะ อันนี้คือคำตอบที่พี่เบนอยากจะฝากไว้นะครับ